สวัสดีนะคะทุกคน พบกันกับช่องเจ๊ไก่สรรหามาแชร์อีกเช่นเคย มื้อนี้เจ๊ก็พ้อแล้วเด้อ ของดีที่อยู่ในบ้านก็คือกล้วย กล้วยแหล่ๆ ดำๆ แบบนี้ คันหมู่เจ้ามีอยู่บ้านอย่าทิ้งเด้อ บ่ว่าจะเป็นกล้วยพันธุ์แบบไหนคือใช้ได้เบิดเลย เฮาจะมาช่วยในเรื่องของริ้วรอย เพราะว่าเจ๊ไปเสิร์ชมาแล้วว่า มันช่วยในการดูแลผิวหน้าของเราได้ดี เปลี่ยนจากผิวเฒ่าๆ ให้เป็นผิวเด็กน้อย วิธีทำในขั้นตอนแรกก็คือบ่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าข้อยจะเฮ็ดแบบใดแหน่ อันดับแรกที่เจ๊เตรียมมาก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะทุกคน น้ำตาลทรายนี่เขาบอกว่าใช้ในการขัดผิวแล้วทำให้ผิวหน้าเราเนียน ลดริ้วรอยต่างๆ ได้ดีว่าซั่นเด้ แล้ววิธีอย่าลืม เดี๋ยวเจ้าก็สิบอกว่า เอ้า กล้วยเด้เอาไว้เฮ็ดหยัง กล้วยก็เอาไว้ผสมกับน้ำตาลทรายนี่แหละ เตรียมมาก่อนน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้ ข้อยใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงเด้อ เพราะว่าข้อยนี่มักของแดงๆ ดำๆ แบบนี้ล่ะ น้ำตาลทรายขาวก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ กล้วยเน่ากล้วยดำที่เจ้าเห็นนี่ล่ะ เตรียมมาเลย ข้อยจะใช้แค่ครึ่งลูกต่อครั้ง ยิ่งเทียะยิ่งเน่ายิ่งง่อมยิ่งดีเด้อ มันจะได้ขยี้ง่ายๆ หรือว่าทุกคนสิเอาไปปั่นก็ได้ แต่สำหรับเจ๊แล้ว คือใช้แบบขยี้ขยำนี่ล่ะ เจ๊ชอบ หลังจากใส่กล้วยไปแล้วเด้อ เจ๊ใส่กล้วยไปแล้วครึ่งลูก แล้วก็น้ำตาลทรายอีก 1 ช้อนโต๊ะ ข้อยก็จะใช้มือขยำแบบนี้เลย อาจจะดูดิบดูเถื่อนแหน่นิดนึง เอ้า มันเป็นวัฒนธรรมของเจ๊เองค่ะทุกคน ไผสิใช้เครื่องปั่นก็สามารถเฮ็ดได้ ทำยังไงก็ได้ ยังว่าให้กล้วยมันแตกแล้วก็น้ำตาลเฮาละลายเข้ากันดี เพราะว่ากล้วยมันมีโพแทสเซียมแล้วก็วิตามินที่ช่วยในเรื่องการลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ทำให้หน้าขาวใส พร้อมกับลดฝ้ากระได้ด้วยพะนะ ป๊าด คุณสมบัติมันคือหลาย มาซ่างว่าแท้บัดทีนี้ ขยำลงไปแบบนี้คือจั่งเฮ็ดให้เด็กน้อยกินนั่นล่ะ อาจจะดูเละๆ แหน่นี่แหละ ความเละยิ่งเละยิ่งเยอะประสบการณ์นะ สูตรนี้ใช้สำหรับการพอกไว้สัก 15 นาทีก็ได้ หรือว่าจะสครับขัดวนก่อนสัก 3-5 นาทีได้เบิดค่ะ เอาที่เจ้าสบายใจเลย นี่ขยำไปแบบนี้ สูตรนี้เจ๊ก็บอกเลยว่ายังบ่เคยใช้ รู้สึกเหนียวเหนียวในการขยำมัน ขนาดถืกมือยังเหนียว ซะถืกหน้าสิส่ำใดนะหือ แต่คิดว่าหน้าคงจะเนียนจะนิ่มดีอยู่ เจ๊คิดว่านี่ถ่ายแบบซูมไกลๆ แล้ว โอ้ เหี่ยๆ <laughs> มือข้อยก็แบบว่าสั่นนิดนึงนะคะทุกคน ในวิธีการผสมกล้วยของเฮานี่เห็นบ่ โอ้ยน่ะ แบบว่าวิตามินคือดีเลิศมากเลยนะคะทุกคน ดูสิน่าใช้ขนาดนี้อ่ะ ไม่ลองไม่ได้แล้วนะ